มาแล้วครับ วันนี้จะมาลอง เอ็ม สิบเอ็ด ครับ สุดยอด มิสเตอร์แกรี่ครับ
สวัสดีครับคุณบิน
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
ลอง เอ็ม สิบเอ็ด ครับ
เอาได้สิครับผม
Take off the foo-foo. Take off the cloud chase. Take off the watch.
Seventeen Vlog。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ เซเว่นทีน Vlog นะครับ ก็เป็น Vlog ของผมเองครับ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ วันนี้เรามีความยินดีมาก เพราะว่าเราจะทำ hands on review Leica เอ็ม สิบเอ็ด ครับ กล้องตัวใหม่ล่าสุดจาก Leica นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ผมได้รับความอุปการะคุณให้ได้ทดลองใช้เฉยๆนะครับ จากพี่ก้อง Fotofile ซึ่ง เอ่อ เป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับ ก็มีกล้องเป็นตัว demo มาให้ผมได้ทดลองใช้ ถ้าจะเล่าถึง first impression ของกล้อง Leica ตัว สิบเอ็ด เนี่ย แต่ก่อนอื่นเลยครับ Leica เขามีธรรมเนียมในการออกกล้องเนี่ยนานมากนะ หลายปีกว่าที่จะออกทีนึง ซึ่งมันถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก เทคโนโลยีก็อัปเกรดไปเยอะมาก Leica เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้ถ้า first impression สำหรับผมเลย คือน้ำหนัก น้ำหนักมันเบามาก ผมว่ามันเบากว่า Leica เอ็ม พี Film อีก ขนาดติดตัว Visoflex สอง ซึ่งหน้าตาประหลาดมากนะครับ หน้าตาเป็นแบบสี่เหลี่ยมป้านๆ ซึ่งผมคิดว่าคงได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นเก่าๆแหละครับ แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยชอบไหมหลังจาก first impression เนี่ย ผมว่าผมต้องไปลองถ่ายแล้วก็มาเล่าให้ฟังในทุกๆอย่างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง build quality เอ่อ เรื่องการที่เปลี่ยนแบตมาเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆที่เพิ่มครับ ผมว่าดูกันยาวๆในคลิปนี้ดีกว่าครับผม
Seventeen Vlog。
ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยากับน้องน้ำหวานนะครับ
Seventeen Vlog。
สีดำเบาขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มี Quick Release Battery ตรงนี้ กดมาปุ๊บ shortcut ที่ชอบมากอันนี้ก็คือมี Live View ให้กดด้านหลังตรงนี้ คือปิด Live View ได้ ซึ่งได้เจ๋งมากๆ Perspective Correction ไหม ซึ่งเหมือนกับว่าเราได้มีระดับน้ำอยู่ในกล้องแล้ว กล้องอะบางลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วมันทำให้จอนูนขึ้น ทำให้การ handle ดีมาก ตัว Visoflex ทิวได้ ถ่ายแนวตั้งดีมาก พวกคุณที่มี Leica เอ็ม สิบ ทั้งหลายนะ คุณควรซื้อตัวนี้ไว้ถึงคุณไม่ซื้อ เอ็ม สิบเอ็ด ตัวนี้ดีมาก บอกเลยว่าดีมาก เอาจริงนะ ตอนนี้หาข้อไม่ดีก็อยู่อย่างเดียวคือแพงสัตว์
Seventeen Vlog。
ก็ดูภาพจาก Leica สิบเอ็ด แบบเพลินๆ แล้วก็ฟังผมไปแล้วกัน สำหรับคนที่สนใจกล้องตัวนี้หรือว่าดูมาตั้งแต่ต้นเนาะ อย่างแรกเลย first impression สำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะที่ผมชอบมากๆคือน้ำหนัก น้ำหนักของกล้องตัวนี้มันเบามากเลยนะครับ ติด Visoflex แล้วก็ยังเบา แล้วมันเบากว่า Leica เอ็ม พี ฟิล์มอีกอะผมรู้สึกว่าข้อนี้มันทำให้กล้องเป็นกล้องที่น่าใช้มากเลยนะ แล้วมันเป็น everyday use ได้เลยแบบสบายๆ ขนาดน้องน้ำหวานนางแบบเนี่ย สะพายก็ยังไม่ได้รู้สึกหนักอะไร แล้วถ้าเราเลือกติดเลนส์ดีๆ แล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่หนักแล้วมันก็ทำให้น่าใช้มากเลยครับ อยากจะพกไปทุกที่ ผมว่าอันนี้เป็นข้อสำคัญกล้องที่ทำให้เราอยากถ่ายรูปอะครับ มาว่ากันต่อที่ build quality นะครับ build quality ของกล้องตัวนี้ที่ผมก็ได้โชว์ให้ดูไปแล้วว่าผิวมันสากๆ ซึ่ง build quality ผมก็ตามสไตล์ Leica ครับดี วัสดุก็ดี ไม่ได้แย่อะไร ไม่ได้ทำให้มันก็ทำได้ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำมาครับ แบตเตอรี่มี Quick Release อันนี้ชอบมากเลย ซึ่งเเปลี่ยนแบตได้เร็วมาก แล้วก็ตัว Memory อยู่ข้างในนั้น แล้วก็แบตอึดมาก ถ่ายมาก็ไม่รู้สึกว่าแบตจะลดลงเร็วอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็ตัว Quick Menu ต่างๆเนี่ยดีขึ้นเยอะ พวก Live View สามารถกดปิดจากด้านหลังได้เลย หน้าแรกก็ Access เข้าไปได้เลย ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นข้อดีของ Leica ที่มันทำให้แบบ Keep it แบบ simply มากๆเนี่ย แล้วมันก็ยิ่ง simply simply เข้าไปเรื่อยๆ ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกเอาเท่าที่มี ผมว่าข้อนี้เป็นจุดเด่นของ Leica ที่พัฒนากันอย่างไม่หยุดหย่อนเนาะ แล้วอย่างนึงที่ผมชอบก็เป็นฟังก์ชัน perspective correction ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอัปเดตในกล้องรุ่นเก่าๆ หรือว่ารุ่นก่อนหน้านี้ให้ได้ใช้กันนะครับ ที่สำคัญเลยผมชมบ่อยมากก็คือ Visoflex สอง Visoflex สอง ที่หน้าตาเป็นว่านป้าเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะรับแรงบันดาลใจมาจากช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรพวกนั้นนะครับ เป็น Visoflex สำหรับกล้อง Leica M ที่เอาไว้ใช้ถ่ายเลนส์แบบ macro อะไรอย่างเงี้ย มันหน้าตามันจะป้านๆโบราณโบราณ ตอนแรกนะดูแล้วนะ โอ้โห ไม่ชอบเลยอะดีไซน์อะไรมาแม่งเหยชะมัดเลย เออ ไอ้กลมๆแบบเดิมยังเท่กว่าอีก แต่พอลองใช้แล้วชอบมากนะครับสำหรับ Instagrammer หรือคนที่ถ่ายรูปแนวตั้งเนี่ย ผมว่าพอมันเป็นป้านๆอย่างเงี้ย มันใช้งานง่ายขึ้นเลย แล้วก็เออข้างในมองสบายตาเหมือนแบบ เอส แอล สอง เอส เลยเนาะ หนังก็ดี หนังตัวที่ติดกล้องหรือว่าบุกล้องอะไรเงี้ยก็ดี ส่วนที่จะเสริมเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องแบบ in depth เข้าไปละอ่ะผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็น in depth แน่นอนครับ ก็จะต้องเป็นไฟล์ภาพ ไฟล์ภาพจากกล้องตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าจะบอกยังไงดีอ่ะ ผมว่ามันมี character เฉพาะตัวนะ มันไม่เหมือนกับ เอ็ม สิบ แล้วก็ เอ็ม สิบ พี เลย จริงๆ เอ็ม สิบ กับ เอ็ม สิบ พี ก็ต่างกันในส่วนของไฮไลท์นะครับ ถ้าใครได้ลองใช้มาทั้งสองรุ่น สีก็มีความแบบแตกต่างกัน แล้วก็ไอตัวเมกะพิกเซลหกสิบ ล้านเนี่ย ผมว่าเฮ้ยพอใช้งานจริงแม่งมัน work ว่ะ มันสามารถแบบ crop ขยายได้ แล้วเราเห็น detail อะไรที่มากขึ้นกว่าการแบบถ่ายภาพแบบธรรมดา แต่ผมยังไม่ได้ลองกับเลนส์วินเทจนะว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็การปรับไฟล์เป็นแบบไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อะไรเงี้ยดีมาก ผมใช้สลับกันไปสลับกันมา แล้วก็มี internal memory ด้วย อันเนี้ยชอบที่สุดเลย คือบางทีเราลืมการ์ดเราก็ยังได้รูปเนาะ บางทีเรารีบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอที่อันที่แปลกใจที่สุดคือมันหกกล้องมัน หกสิบ ล้านนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไฟล์มันไม่หนักอะ่ะ มันไม่ได้หนักเหมือนกับตอน เอส แอล สอง ที่ผมผมรู้สึกว่าไฟล์มันหนักเครื่องมากๆเลยอะ แบบเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ แต่พอเป็น Leica M เอ๊ะไม่รู้ว่า bias หรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้ใหญ่เนาะ มันก็ใช้ได้ การ์ดแบบใบเดียวก็เอาอยู่ หกสิบสี่ กิก แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สบายๆเลยครับ อ่ะ งั้นเราก็มาต่อกันส่วนสำคัญเลย ส่วนที่ไม่ชอบมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยผมว่าผมไม่ชอบราคา ราคาแบบแพงไปมากๆเลยอะอัตราเงินเฟ้อโดนเข้าไปอีกก็แพงขึ้นไปอีก ผมคิดว่ามันถ้ามันราคาแบบสัก หนึ่งเก้าเก้า ราคาเท่า เอส แอล สอง อะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะแบบทำให้ขายดีขึ้นเยอะกว่านี้มากเลยอะแต่ราคาตอนนี้ก็แบบ โอ้โห เกือบสาม สามแสนกว่าแล้วดิ เออ ตอน เอ็ม สิบ ออกมาเนี่ย เอ็ม สิบ พี ออกมาประมาณ สองแสนสี่ สองแสนหก ก็ยังพอสู้นะ แต่พอแบบอันนี้มันเออแพงไปอะ แล้วก็ข้อที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เขากักเทคโนโลยีที่ไว้ใช้กับ Leica เอ็ม สิบ พี ไม่ใช่กักเทคโนโลยีกัก material พวกแบบ black paint สีดำเงาแววอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็น brass ทองเหลืองอะไรเงี้ยน่าจะออกมาใน เอ็ม สิบ พี ซึ่งแน่นอนแหละ ใครๆก็รู้กัน fanboy เราก็รู้กันว่ายังไงมันออก เอ็ม สิบ พี อยู่แล้วการเอาจุดสีแดงออกในอีกสัก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับ ข้อที่สามก็น่าจะเป็นเรื่องการทำงานมีช้าบ้าง แล้วก็มีแอบดับเองบ้าง แต่ว่าอาจจะหลากหลายสาเหตุ แล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ที่ยังไม่ค่อยได้สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเอามาใช้งานปกติมันไม่ได้ดับในจังหวะที่มันสำคัญครับ ผมเชื่อว่าถ้าใช้งานปกติไม่โหดแบบผมถ่ายเนี่ยสบายๆเลยครับ ยังไงก็เอาอยู่ อ่ะมาถึงจุดสำคัญที่สุดแล้วกล้องตัวนี้เหมาะกับใคร อันดับแรกเลยครับ ที่ต้องเกริ่นนำเลยก็คือเหมาะกับคนที่ซื้อแล้วไม่ลำบากครับ ซื้อแล้วสบายใจซื้อแล้วแบบโอเค ไม่ได้ลำบากราคาเงินขนาดนี้จ่ายได้ อันเนี้ยข้อแรกเลย ข้อที่สองผมว่าเหมาะกับคนที่ยังไม่มี Leica Digital M มาก่อน body นี้อาจจะเป็น body แรกและอาจจะทำให้คุณ happy ด้วย ผมว่ามันเหมือนกับซื้อคอมพิวเตอร์ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันก็เขาเรียกว่าซื้อรุ่นปัจจุบันดีกว่า ถ้าคนยังไม่เคยมีก็ซื้อเทคโนโลยีปัจจุบัน มันเป็นสินค้าเทคโนโลยีอะณวันหนึ่งมันก็ออก เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบสาม มาครับ กล้องซื้อมาก็ใช้ไปเลย แล้วถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา ผมว่าอันนี้ดีที่สุดแล้ว ที่สำคัญก็คือซื้อพร้อม อี วี เอฟ ด้วยนะครับ ข้อที่สามก็น่าจะเป็นสำหรับ Leica fanboy ครับ Leica fanboy คนไหนที่รออยู่เนี่ย ผมว่าตามสไตล์ Leica ครับ เราคิดว่ามันไม่น่าจะพัฒนาเยอะ แต่จริงๆแล้วมันพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลย เหมือนตอนที่จาก เอ็ม สองสี่ศูนย์ เป็น เอ็ม สิบ สิ่งที่ผมภาวนาขอให้มันมีเคยเขียนลงไปในเพจด้วยนะ ว่าอยากให้มันมีแค่แบบให้มันบางลง แล้วก็ live view ใช้งานได้จริง แล้วมันก็ออกมาอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งผม happy ละคนที่ใช้งานผมต้องการเพิ่มเติมแค่นี้ Visoflex แบบใช้งานได้จริงแค่นี้จริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า Leica เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยยังไม่มีฟังก์ชันอะไรที่มันไม่ได้ใช้งานจริง มีไว้แบบแค่มีไว้ให้เหมือนคนอื่นอะรู้สึกฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันของ Leica เอ็ม สิบเอ็ด เท่าที่ใช้มานะครับ ก็ใช้งานจริงทั้งหมดเลย
Seventeen Vlog。
ถ้าถามว่าต่างกับ Leica เอ็ม สิบ มากไหม ควรจะเปลี่ยนจาก Leica เอ็ม สิบ ไหม ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาก็เปลี่ยนครับ แต่ถ้าถามว่า Leica เอ็ม สิบ เนี่ย รุ่นก่อนหน้านี้เพียงพอกับการใช้งานปัจจุบันไหมครับ คือโคตรเหลือเฟือ พอเลยคุณไม่ต้องเปลี่ยนกล้องก็ได้ คือมันมันโอเคอยู่แล้ว เอาเวลามาไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคน fanboy อะแล้วถามว่ามันพัฒนาเยอะไหมสำหรับผมผมรู้สึกว่าพัฒนาเยอะ แล้วก็เป็น big step ในหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่สุดท้ายเลยเนี่ย ตัวที่มันเป็นแบบพระเอกและเซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับการ hands on review ครั้งนี้ก็คือ Visoflex สอง ครับ ผมว่าทุกคนที่มีกล้องก่อนหน้านี้ที่เป็น Leica เอ็ม สิบ พี หรือว่า เอ็ม สิบ นะเฮ้ยซื้อ Visoflex มาใช้เถอะผมว่ามัน work จริงๆ แต่ผมไม่รู้นะว่าพอใช้งานกับกล้องรุ่นเก่าแล้วมันเป็นยังไง แต่มันอยู่บน เอ็ม สิบเอ็ด นี่มันดีมาก แต่เขาเคลมว่ามันเอาไปใช้ได้กับ เอ็ม สิบ นะ ถ้าสมมุติว่าใครที่ใช้กับ เอ็ม สิบ แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้แล้วกันเนาะ ท้ายที่สุดก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็จะแชร์คำถามอะไรหรืออยากทราบอะไรเกี่ยวกับเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมาพบกันใหม่ในหลาย ๆ ช่องทาง เออ ฝาก subscribe YouTube Channel อันนี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็มี podcast ชื่อภาพที่ สามสิบเจ็ด และกำลังจะมี podcast ใหม่ เออ ต้องรอติดตามนะครับ ก็ฝาก subscribe ในทุกช่องทางเลย แล้วก็ช่วงนี้ Instagram เนี่ยกลับมาคึกคืนมาก เพราะเรามีการคุยกัน มีคำถามอะไรก็ไปได้ที่ หนึ่งเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ ยังไงพบกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Seventeen Vlog。